สวัสดีครับ ก็วันนี้ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ หลายๆท่านคงจะเคยได้ยินในเรื่องที่การส่งหนังสือไปขายกับ amazon.com ว่าถ้าอยากจะส่งหนังสือไปขาย ต้องไปสมัครที่ไหน ติดต่อ Amazon ได้ยังไงนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยประเด็นนี้กัน วิธีการไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ เพราะว่าทาง Amazon เขาเตรียมการส่วนนี้ไว้แล้ว โดยตั้งเป็นแผนกขึ้นมา เรียกว่า Kindle Publishing นะครับ Kindle Direct Publishing ตัวนี้ หรือตัวย่อก็คือ KDP นะครับฉะนั้นเวลาคุณต้องการสมัครคุณเข้าที่ URL คือ kdp.amazon.com คุณสามารถ sign up ได้เลย ก็สำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีนะครับ ขึ้นไปสามารถสมัครได้ กดเข้าหน้า kdp.amazon.com ตามนี้ เปิด URL ตามนี้เลยนะครับ ท่านก็จะเห็นด้านข้างจะมีหัวข้อ sign up อยู่ ก็คลิก sign up แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ การกรอกข้อมูลส่วนตัวให้กรอกเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ โดยอาจจะมีส่วนหนึ่งที่จะต้องเตรียมเผื่อไว้ด้วย ก็คือเรื่องการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดท่านยังไม่พร้อมเนี่ย ข้อนี้เว้นไปก่อนยังไม่ต้องกรอกก็ได้ แต่จะมีส่วนหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องภาษีเนี่ยจำเป็นต้องกรอก ในส่วนภาษีถ้ากรอกแล้วเนี่ยสำหรับประเทศไทยเนี่ยจะมีภาษีที่จะต้องโดนหักไปก็คือ 5% ถ้ากรอกถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นที่ 5% ฉะนั้นระมัดระวังเรื่องการกรอกข้อมูลตรงนี้ด้วย มันจะมีข้อมูลสำคัญอยู่ตัวหนึ่งก็คือคุณต้องระวังว่าคุณต้องกรอกว่าคุณไม่ใช่ประชากรของ US เพราะว่าคุณเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็จะมีช่องให้กรอกเลขประจำตัว อันเนี้ยให้กรอกเลขบัตรประชาชนลงไปได้เลย เพราะสำหรับประเทศไทยนะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีกับเลขบัตรประชาชนจะเป็นเลขเดียวกัน ฉะนั้นคุณใช้เลขบัตรประชาชนกรอก เวลากรอกข้อมูลเรื่องภาษีนะครับ ภาษีคุณจะเสียอยู่ที่ 5% ฉะนั้นเวลาเขาสรุปยอดสิ้นเดือน แล้วเขาจะทำยอดจ่ายให้เราเนี่ย เขาก็จะมีหักเรื่องภาษีอะไรพวกนี้ไป แต่ในเรื่องของเงินจะได้รับยังไงโอนไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้เอาเรื่องการสมัครให้เรียบร้อยก่อน เข้าไปที่ kdp.amazon.com แล้วก็ทำการ sign up กรอกข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อย เรื่องบัญชีธนาคารยังติดปัญหาอยู่ยังไม่ต้องกรอกนะครับ เพราะว่ามันกรอกเป็นบัญชีในธนาคารในประเทศไทยยังไม่ได้ นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็คงไม่ได้ถึงขนาดทำตัวอย่างให้ดูว่ากรอกยังไงนะครับ ก็ลองกรอกข้อมูลตรงนี้ดูก่อน แล้วถ้าติดปัญหา ก็ยังสามารถทักสอบถามกันมาได้ ทั้งใน Facebook Page นะครับ ถ้า Facebook Page จะเป็นชื่อ Paperback Book Solution นะครับ ชื่อเพจนี้นะครับ ทักสอบถามกันมาได้ หรือในกลุ่ม Facebook ก็จะชื่อ IM Solution ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปในกลุ่มก็จอยเข้ากลุ่ม ก็ติดปัญหาตรงไหนก็ยังสอบถามกันได้เช่นกัน ทั้งเพจทั้งกลุ่มไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ คุณสามารถจอยเข้ากลุ่มได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับกลุ่ม IM Solution IM Solution ตรงนี้ หรืออยากติดตามข้อมูลอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการทำหนังสือทำยังไง มีเทคนิคอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีคอร์สฟรีให้อยู่บน YouTube ก็ชื่อ Channel ก็คือตัวนี้นะครับ Paperback Book Solution ก็กดติดตามแล้วกดรูปกระดิ่งนะครับ เวลามีบทความใหม่ๆ ท่านก็จะได้รับแล้วก็มองเห็นทันทีนะครับ ก็ฝากลองดูนะครับ มันเป็นงานพิเศษงานพาร์ทไทม์ที่สามารถสร้างรายได้ได้นะครับ อาจจะได้เป็นรายได้เป็นค่าขนม หรือบางคนสามารถทำได้ถึงขนาดเป็นกอบเป็นกำมากกว่างานประจำซะอีก ลองดูกันนะครับ ก็วันนี้ขออนุญาตจบวิดีโอนี้สั้นๆเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ